Honda Civic ครับ ป้ายแดงออกห้างราคาเกือบ เก้าแสน บาท วันนี้เหลือเพียง ห้าแสน กว่าบาทครับ ราคาเท่านี้ครับ ออกใหม่ได้แค่ยาริสตัวธรรมดานะครับ แต่วันนี้มาหาผมครับ รับไปเลยครับ ตัวพรีเมียมนะ Honda Civic ครับ มาดูกันหน่อยครับ นี่ครับผม โอ้โห รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ไมล์อยู่หลักหมื่นไม่ถึงแสนนะ นี่ครับผม นี่เลยตัว E นะ ดูกันหน่อยดีไซน์เอาครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากลูกค้า และงวดผ่อนถูกมากด้วยนะ งวดผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทครับ มาดูหน่อยไฟหน้าครับ นี่เลย เป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ โอ้โหนะครับ นี่ครับ กระจังหน้ามาด้วยดีไซน์โครเมียมครับ ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะ แต่งให้เรียบร้อยลูกค้า สวยๆขนาดนี้เลยครับ โลโก้ Honda ครับ นี่เลย มา มาดูยางกันหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห ดูแม็กครับ นี่ครับ ยางครับ นี่เลยครับ ยางใหม่เรียบร้อยนะ แม็กจัดทรงมาเรียบร้อยครับ ยางขอบ สิบเจ็ด นะ โอ้โห กระจกมองข้างครับ นี่ครับ โอ้โห มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะ กุญแจเป็น keyless นะคันนี้นะ เห็นไหมครับลูกค้า แม้กระทั่งตัวที่ขอบประตูนะ เป็นสแตนเลสครับ แต่งมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ อย่างสวยเลยนะ โอ้โห มาดูโครงสร้างกันหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่เลย มาครับ ด้านหลังนะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะ เป็นตัวเริ่มต้นนะจะมี E L I S นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับตะเข็บนะ สวยๆลูกค้า ไม่มีรอยแบบทำสีมาก่อนนะ สภาพเดิมๆนะครับผม กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ โอ้โห พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ ดูตัวนี้ครับ น็อตนะ ตัวสายเบลนะ ไม่มี ไม่มีการที่แบบ ขัดมานะครับ สภาพดีๆเลยลูกค้า สวยๆนะคันนี้ อ่ะ ยางหลังกันหน่อยครับ ดูกันหน่อย ช่วงล่างหลังครับ นี่เลย ยางขอบ สิบเจ็ด นะครับนี้นะ โอ้โห แม็กจัดทรงให้เรียบร้อย ใครอยากได้แม็กแต่ง เดี๋ยวผมจัดให้หนึ่งชุดครับ อ่ะ ด้านหลังกันหน่อยครับ ด้านหลังเป็นไฟท้ายครับ แอล อี ดี นะ นี่ครับ มีไฟเลี้ยวนะครับผมด้านหลังนะ มีเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ นี่เลย อ่า นี่ครับ หนึ่งจุดสองจุดนะครับ ด้านท้ายสวยเป็นสไตล์ Honda นะ กุญแจ keyless เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างหลังกันก่อนนะครับ อ่า เปิดข้างหลังดูก่อน เปิดไฟให้หลังแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับด้านหลังนะ อย่างสวยลูกค้า นี่ครับ เปิดดูกันหน่อย โอ้โห นี่ครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะ กว้างขวางนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ ใส่จักรยานเล็กได้นะลูกค้า สวยๆขนาดนี้ครับ นี่ด้านท้ายครับ มีกันนะครับ แผ่นกันความกระแทกนะ น็อตสภาพเดิมครับ นี่ครับ ไม่มีการทำสีมาก่อนนะครับ สวยๆขนาดนี้เลยนะ นี่ครับด้านท้าย มีกล้องหลังด้วยครับ มาดูกันหน่อยครับ นี่เลย อ่า กล้องหลังครับ นี่กล้องหลังนะ โลโก้ Honda นะครับคันนี้ ครับนี่ครับ มาต่อเลยครับ ด้านซ้ายหลังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะนี่รับรองก็คือ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ก็คือ นี่ครับ มาดูได้ครับ น้ำมันนะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ เติมได้สะดวกสบายครับ นี่ครับ อีกข้างหนึ่งนะ นี่ครับ แม็กยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ ดูโครงสร้างกันหน่อย เห็นไหมครับ สีเดิมๆนะ สวยๆนะครับ นี่สีขาวนะครับ ดูครับ เม็ดอาร์ตเล็กๆครับ เห็นไหมครับ ทำสีไม่ทำนะ สภาพเดิม warranty ได้นะครับ โครงสร้างเดิม ตัวนี้เป็นหลักครับ ดูกันหน่อย นี่ครับ น็อตสองตัวนะ ไม่เคยถอดมาก่อนนะ แต้มสีเดิมนะครับผม มา นี่คนข้างคนขับครับนี่เลย อ่าดูห้องโดยสารกันหน่อยครับผมนี่เลยห้องโดยสารนะเห็นไหมครับพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางมากคันนี้นะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องมองหลังนะครับเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ นะครับผมนี่เลย อ่า นี่ครับเป็นเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้เป็นตัว E นะครับโครงสร้างนั้นนี้เป็นไงบ้างดูกันหน่อย เห็นไหมครับ ด้านซ้าย เมนอาร์ตเดิมนะสภาพดีครับ ตัวนี้ด้วยครับผมนี่เลยครับน็อตสำคัญโครงสร้างหลักครับหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดไม่เคยทำสีมาก่อนนะไม่เคยน็อตมาก่อนนะ อ๋อคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับสุดยอดมากครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงที่คนขับกันหน่อยว่าเป็นไงบ้างครับมาเลยครับผม นี่ครับพื้นที่คนขับนะครับ นี่เลย โอ้โหครับเข้ามานั่งได้เลยครับผมโอ้โหนี่ครับลูกค้าเป็นไงบ้างครับ ข้างในนะอย่างที่บอกครับลูกค้าข้างนี้เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้ด้วยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับผม ปรับหมวดหมู่ได้นะลูกค้านี่ครับ standard sport นะข้างขวาก็จะเป็น full control นะครับปรับความเร็วด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม เห็นไหม push start นะครับมีโหมด economic ด้วย econ ด้วยนะครับ หน้าจอหน้าจอตัวนี้ touch screen ไม่ได้นะครับแต่เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงได้เชื่อมต่อได้สะดวกสบายครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับสี่สูบไปดูกันหน่อยเครื่องยนต์เป็นไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับผมโอ้โหรถทรงสปอร์ตสวยจริงครับอย่างที่บอกลูกค้าออกห้างป้ายแดงราคาเกือบ เก้าแสน บาทคันนี้นะครับ ถูกลงแค่แสนห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง อ่าดูกันหน่อยครับ นี่ครับห้องเครื่องครับโอ้โห นี่ครับห้องเครื่องรวมนะตัวนี้เป็นห้องเครื่องที่เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเป็นตัว Honda นะโดยเฉพาะเลยคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้ อ่า หนึ่งจุดแปด นะครับนี่เห็นดูนะโครงสร้างนะโครงสร้างตัวนี้มีพัดลมนะครับพัดลมจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะจะเป็นตัวใหญ่นะครับ พัดลมมีตัวหนึ่งตัวใหญ่นะตัวเครื่องนะครับแน่นๆนะสภาพเป็นดีไม่มีสนิมนะครับ อ่าเลขห้องเครื่องครับดูกันหน่อยห้องเครื่องมีครบนะ ห้องเครื่องครบแผ่นเพจครบนะครับสภาพเดิมแผ่นกรองครบนะครับแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับโครงสร้างกันความร้อนไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ได้นะครับ น็อตนะสำคัญตรงคานหน้าครับคานขวาดูหน่อยเห็นไหมครับ คานขวานะไม่มีการทำสีมาก่อนนะ สภาพค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ คานนี้ก็โอเคเลยนะครับเห็นไหมครับเข้ามาใกล้ครับผมนี่เลยเห็นไหมช่วงคานนี้นะครับน็อตเป็นขยับนะ อ่าน็อตเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยแต้มๆเดิมๆเห็นไหมครับตะเข็บเดิมๆคือไม่มีการเก็บสีมาก่อนนะครับไม่ชนมาก่อนนะไฟครับดูไฟกันหน่อยไฟก็ไม่มีการขันน็อตมาก่อนนะไฟเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะครับ คานหน้า คานหน้าจากป้ายแดงเลยคานหน้าดีๆเลยลูกค้าพัดลมแน่นๆนะ เครื่องยนต์แน่นๆแน่นอนเนาะนะครับลูกค้ากระจังหน้าในห้องดีไซน์ของ Honda อยู่แล้วนะครับผม มาดูด้านซ้ายหน่อยครับนี่ครับด้านซ้ายนะโอ้โห ดูคันซ้ายหน่อยครับ คันซ้ายเห็นชัดเจนว่าคันซ้ายไม่มีการทำสีมาก่อนนะ เห็นไหม น็อตนะ อาจจะเก็บสีฝากระโปรงนิดนึง แต่ไม่มีชนมา เพราะว่าฝากระโปรงก็ยังมีรอยเม็ดอาร์ต นี่ครับ มีรอยตะเข็บ สบายๆอยู่นิ่มๆอยู่เลยเห็นไหมนี่ครับ อาจจะเก็บสีนิดนึงนะคันนี้ ฝากระโปรงเก็บสีแต่ไม่มีชนมานะ ถ้าชนมาตัวนี้จะหายไปแล้วนะครับ สภาพเครื่องค่อนข้างจะเดิมพอสมควรนะครับ นี่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นี่คือ Honda Civic ครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ เทียบเลยว่าราคางวดเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าผ่อนเครดิตดีจริงๆงวดแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ รายได้ประมาณ สองหมื่น ก็สามารถซื้อคนเดียวได้แล้วนะสำหรับคันนี้ ออกป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นครับพี่ วันนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้ถ้าดาวป้ายแดงประมาณ สองแสน ก็ยังผ่อนหมื่นกว่าเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้เทียบได้เลยครับ อย่างที่บอกลูกค้าราคา ห้าแสนกว่าบาท ซื้อป้ายแดงออกได้แค่ แอคชาร์ด มิลาด ยาริส อ่า แต่วันนี้ตัดสินใจมาหาผมครับ ได้ตัวระดับพรีเมียมเลยนะ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ไม่แค่ เก้าหมื่น กิโล รถบ้านใช้งานคนเดียวด้วยไฟหน้ามาพร้อมดีไซน์โปรเจคเตอร์ครับ นี่ครับลูกค้าสวยๆขนาดนี้นะ ท่านใดสนใจครับอ่าดูรอบคันครับ ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งครับ นี่เลยนะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ อ่า ดีไซน์กุญแจ keyless ครับ สวยๆขนาดนี้นะ นี่นี่ครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี ขนาดนี้ อย่างที่บอกลูกค้า ใครชอบคันนี้นะครับ ทักมาเลยนะที่ แอท ซี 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 เอ ครับ ใครแนะนำใครแชร์ไปครับ รับไปครับ หนึ่งหมื่น บาทส่วนลดครับ ส่วนใครซื้อครับ รับราคาพิเศษไปเลยพี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ราคานี้รวมแวตแล้ว รวมค่าดำเนินการแล้ว เป็นไงครับ คุ้มค่าที่สุดนะ สนใจครับพี่ Honda Civic งวดแค่ เก้าพัน ทักมาด่วนที่ ศูนย์เก้าสี่ ครับ ห้าสองหก ศูนย์สามสองสี่ นะครับผม มาเลย นี่ครับ Honda Civic ครับ โอ้โห นี่ครับผมพิบคลิปเลย ทักมาด่วนนะครับผม Civic ปียี่สิบเอ็ดครับ สวยๆขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ